อันนี้เนี่ยพี่ยังสงสัยอยู่ว่าทำมีอาซึ่งดู
เมื่อใส่ชุดปกติจาก
อ่าครับ
แล้ว
หนึ่งเลยนะเหมือนการใส่ชุดได้
ว่ากับเด็กวัยรุ่นเขา
ครับ
ที่ไม่
ไม่หนึ่งเคยบอกว่าอย่างนี้
สอง เออย่ำยี กระบวนการยุติธรรมของไทยไหมกับไอ้การที่ออกมาอยู่นอกราชทัณฑ์หนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ครับ
แล้วยังแถมได้พักโทษ
อืม
แต่ตั้งแต่วันแรกที่ออกมาจากพักโทษแสดงอาการคนฟื้นไข้จากการป่วยวิกฤตหนึ่งร้อยแปดสิบวันไม่ต้อง
โอ้โห มันไม่มีไข้เลยอะอาจารย์ดูแล้ว
เออ
ไม่มีป่วยเลยแหละ
กินเลี้ยงกับฮุนเซนไหม
อ่าคนป่วยไม่กินหรอกครับอาจารย์ <laughs> กินไม่ไหว
ร้องเพลงไหม
โอ้คนป่วยร้องไม่ได้ครับ
ตีกอล์ฟไหม
โอ้ไม่มีทางอาจารย์
ขึ้นเวทีหาเสียงไหม
อืมเขานี่แหละ
พฤติกรรมเหล่านี้ต้องจะให้ใครไว้ใจ
มันเป็นหลักฐานเลยนะอาจารย์
ใช่
อืม
และเสร็จแล้วทีแรกก็รู้สึกว่า ยังเป็นเพียงแค่เงาหรือคนชักใหญ่
อ่าครับ
แต่เมื่อลูกสาวไม่ไหวแล้ว
อืม
ออกนอกหน้าเลยค่ะ แสดงปาฐกถาแสดงวิสัยทัศน์ที่ไหนปั๊บพรรครับมาเป็นนโยบายประกาศทันที
อืม
อย่างเช่นเรื่องคาสิโนเป็นต้น
อันนี้ชัดเจน
ใช่ แล้วเวลาพูดจาให้สัมภาษณ์พูดเหมือน เขาบัญชาเลยอะ คือเขาไม่ได้พูดว่าผมอยากให้เป็นอยากมันเขาบอกว่าเขาจะให้พรรคทำอย่างนั้นเขาจะเอาคนนั้นออกเขาจะเอาคนนี้เข้าเฮ้ย
อ่า
คุณเป็นอะไร พอคนฟังคนมาเอาตกลงคนที่เคยมีปัญหา มีคดีโกง กำลังเป็นผู้กำกับการบริหารประเทศไทยอีกแล้วหรือ
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ะ ออกมาจากคุกกินข้าวกับใครคนแรก ฮุนเซน
ฮุนเซนใช่ไหมอืม
ลูกสาวไปไหน ลูกสาวไปเยี่ยมฮุนเซน กอดกันไหม
โอ้โหอย่างที่เห็นเลยอาจารย์
โผล่เข้ามาเลย
ครับ
เสร็จแล้วพอเกิด กรณีพิพาทเรื่องพรมแดน ระหว่างไทยกับเขมร เขากร้าว
อืม
เขารุก เขาหนักแน่น เขาเอาจริง ของเราเป็นไงคะน่อมแนม ต้วมเตี้ยม
ตรงกันข้าม
คือ มันไม่มีความชัดเจนอะไรเลย
ครับ
ตอนที่เขาจะตั้งคาสิโนเนี่ย โอเคละนอกเหนือจากการวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันจะเกิดผล ลบกับสังคม ที่ว่าที่คนเขาไม่ไว้ใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าการให้ใบอนุญาตโปร่งใสหรือได้ประโยชน์
ครับ
คืออันนี้ไปโทษประชาชนไม่ได้นะที่เขาคิดจะสงสัย
อืม
มันมีประวัติศาสตร์ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เออ อย่างกรณีที่เขาไปตกลงเรื่องการทำน้ำกับเกาหลีอะโต้งตอนนั้นจำได้ปะ
เควอเตอร์
เออ มันมีภาพสทรเข้าไปเกาหลีใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วพอหลังจากตอนนั้น ปรากฏเกาหลีได้ไปอ่ะ
อ่า
แล้วใช้คนก็คิดไง มันก็ต้องมีความสงสัย
อืม
เพราะในการที่เขาสนิทสนมกันแล้วท่าทีของเขมรที่แข็งกร้าวขึงขังจริงจังเอาจริง กับของเรา กระอึกกระอักกระอ้อมเอ่อกระอ้อมแอมหน่อมแนมอ่อนแอ แล้วหาว่าเราเนี่ย คลั่งชาติ
อืม
ทำไมความรักชาติมันกลายเป็นความคลั่งชาติในสายตาเขาไปได้ อืม แล้วก็เสร็จแล้ว เวลาที่รัฐมนตรีกลาโหมพูด แล้วเวลาที่แม่ทัพพูด ถ้าเราเอามาเทียบกันเราก็เห็นนะว่ามันมีอะไรที่ไม่ตรงกันอยู่ กลับมาหาว่าพวกเราเป็นคนไปตอกย้ำความขัดแย้งระหว่างรัฐบาล
อืม
กับกองทัพ
อืม
เราไปย้ำอะไร
มันเห็นอยู่กับตานะอาจารย์
นั่นสิเราพูดตามที่เห็นเราไม่ได้ย้ำอะไรแล้วคุณมากล่าวหาเราทำไมเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นอดีต ก็คือวีรกรรมของคุณพ่อ ที่มีคดี
อืม
แล้วก่อให้เกิดสำนวนคำว่า คอร์รัปชันเชิงนโยบายผลประโยชน์ทับซ้อนเงินทอนเลยก็แล้วแต่ ใช่ไหมครับ แต่พอมาถึงรุ่นลูกลูกไม่เอาไหนพ่อต้องออกนอกหน้า เรื่องที่ควรจะทำไม่ทำเรื่องที่ไม่ควรจะทำก็ทำเหมือนมีวาระซ่อนเร้น อะไรที่คนเขาค้านนักหนาก็ต่อสู้และดึงดันเขาบอกอย่าไปแจกเงินดิจิทัลก็จะแจก
อ่า
ทะเลาะกับธนาคารแห่งประเทศไทยอีก ใช่ไหมคะ เออ เขาบอกอย่าตั้งคาสิโนก็จะเอาให้ได้นี่เมื่อสองสามวันนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังออกมาพูดอีกแล้วนี่
แถลงข่าวใหญ่โตเลยอาจารย์
โอ้จะเอาให้ได้อ่ะ แล้วพอมีกรณีพรมแดนนี่ก็ อ้อมแอมอ่ะ
ครับ
น่อมแนมอ่ะ เขาเอาจริงเอาจังขนาดนั้น ทีนี้พูดถึงว่าจะเอาไปศาลโลกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ก็พูดกับคนที่เจอกันด้วย แต่เราเนี่ยตั้งแต่ สองพันห้าร้อยเจ็ด แล้วนะ เราไม่ยอมรับอำนาจของศาลโลกนะ
ใช่
แล้วศาลโลกเนี่ยเขาก็มีหลักการอยู่ว่าถ้าจะขึ้นศาลโลกสองฝ่ายต้องยินยอมทั้งคู่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ยินยอมสักอย่างหนึ่งเขาจะไปฟ้องก็ไม่เกิดอะไร คนที่เขาฟังพี่พูดพูดว่าไงรู้ไหม
โอ้
อาจารย์ ถ้าเป็นรัฐบาลอื่นที่อาจารย์พูดเราก็จะวางใจได้แต่มันเป็นรัฐบาลนี้ไงโอ๊ยตายแล้ว
คิดเหมือนผมเลยอาจารย์ ผมไม่ไว้ใจเลยจริง
เออก็บอกถ้าเกิดเป็นรัฐบาลอื่นก็พอจะสบายใจ ว่าเขาจะไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกใช่ไหมครับเขมรจะลากก็ลากไป
ครับ อืม
แต่เราอ่ะไม่ไม่ไม่เอาด้วย คนนั้นก็เถียงพี่บอกอาจารย์ที่อาจารย์พูดจะเป็นรัฐบาลอื่นนะผมเชื่อนะ แต่ถ้าเป็นรัฐบาลนี้ เกิดไปยอมรับขึ้นไปยังไงล่ะ
อืม
ถ้าไปศาลโลกปั๊บเนี่ย กัมพูชาเขารู้นะ ว่าสิ่งที่ฝรั่งเศสทำไว้ในอดีตเป็นประโยชน์กับเขา
ครับ
และปัจจุบันนี้ฝรั่งเศสก็น่าจะยังเป็นพ่อกัมพูชาอยู่ไหม
อ่าใช่ อยู่ในศาลโลกนั่นแหละครับ
แล้ว เออนั่นไงพี่กำลังพูดภาษาศาลโลกนั่นพวกเขาไหม
ใช่เลยใช่เลย
เป็นชาวตะวันตกมากน้อยแค่ไหนอย่างไร
ครับ
แล้วเขาจะเข้าข้างเราเหรอ
อืม
ดีแล้วที่เราไม่ยอมรับ แต่คนคนนั้นที่เขาพูดกับพี่บอกอาจารย์แต่เป็นรัฐบาลนี้นะอาจารย์ <laughs> อาจารย์จะไว้ใจหรือก็จะไม่ยอมรับโอ้ตายฉันภูมิใจ นี่แหละค่ะโต้งขาพี่ถึงบอกว่า ถ้าจะบ่นว่าอะไรกันนักหนานี่ไม่ไว้ใจกันบ้างเลยเหรอขยับไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เหรอก็เวรกรรมคุณทำไว้ไงที่คนเขาไม่ไว้ใจคุณ
อืม อืม
ถ้าคุณไม่มีประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาในอดีตว่ามีการโกงเป็นคดี และขณะเดียวกันถ้าคุณไม่เอาคนที่ไม่ประสีประสาอะไรเลยขึ้นมาเป็นรัฐมนตรี ใครก็จะไม่ไว้ใจคุณนี่เขาไม่ไว้ใจคุณก็พูดในเหตุนี้ทั้งอดีตและปัจจุบัน
อืม อ่าเขาบอกนี่ก็ดีแล้วนะ
เออโปรดทราบ
สวัสดี
นะคะ
ครับ
อ่า
ได้ครับ
ไม่ไว้ใจค่ะโอเคค่ะ
ครับ เอาละครับรบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนขอบพระคุณครับอาจารย์ครับครับ
ขอบคุณค่ะ ว่าการใส่วัยรุ่น
ครับ
นะคะ
นิดหนึ่งเธอบอกว่าอย่างนี้